แต่งซิ่งก็สวยดีนะ MG กระบะ ทำไมดู MG จัดบูธกันแน่นๆ คนเยอะนะครับ MG ตอนนี้ คนให้ความสนใจกับตัว MG เยอะมากๆนะฮะช่วงนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาเทียบกับ แบรนด์ต่างๆ แล้วเป็นรถที่ มีความคุ้มค่าสูงนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยนี่คือ MG 3 ตัวที่เราใช้อยู่ แต่อันนี้เป็นตัวปีเก่าเอ้ยปีใหม่ล่าสุดนะแต่เราเป็นปีเก่านะ น้องหมวยน้องหมวย สีขาวเรียกน้องหมวยนะ ไงดี คนเยอะนะบอกไว้ก่อน MG นะ ลูกค้าดูเยอะมากนะครับ ไม่เปิดหน้าเราเครียดเลยนะดูคนเยอะคนเยอะจริงทุกคนดู นี่ MG ZS EV นะครับผม เป็นแบบใช้ไฟฟ้าได้ด้วยนะ น้องก็จะดูน่ารักน่ารักนะฮะ เรามาดูตัวกระบะกัน สูงมาก สูงพอๆกับพวกฟอร์ดเลยนะครับ ตระกูลฟอร์ดก็สูงประมาณนี้นะ นี่ มีเด็กๆ ไฟท้ายโคตรงามนะครับ